สวัสดีค่ะ นี่คือ The Bloom Podcast ที่จะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรียน และจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับมิวที่ The Bloom Podcast เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ Academic performance สำคัญกับการสมัครเข้า Top University อย่างไร วันนี้นะคะ มิวจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับคำว่า academic performance กันค่ะ academic performance ที่ดีเนี่ย มันหมายถึงน้องๆมีการรักษาคะแนนหรือเกรดเฉลี่ยให้อยู่ในระดับที่ดีได้อยู่เสมอหรือไม่ ซึ่งถ้าเราเนี่ยมองลึกลงไปนะคะ ผลของคะแนนที่ดี มันแสดงให้เห็นว่าเด็กคนนั้นมีความพยายาม มีความสม่ำเสมอ มีวินัยในการเรียนมากน้อยแค่ไหน ถ้าตลอดที่ผ่านมาเด็กคนนี้เนี่ยทำคะแนนได้ดีมาตลอด มันก็จะโชว์ให้ admission เนี่ยเห็นว่าเด็กคนนี้เหมาะสมที่เขาเนี่ยจะรับเข้าเรียนหรือเปล่า ดังนั้นนะคะ การที่น้องๆเนี่ยสามารถ maintain academic performance ให้ดีอยู่เสมอเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งน้องๆนะคะควรจะต้องคำนึงถึงตั้งแต่วันนี้เลย และช่อง The Bloom ของเรานะคะ ก็ไม่พลาดที่จะหาวิธีมาแนะนำน้องๆนะคะ ในการรักษาระดับการเรียนให้ดีอยู่เสมอ มีด้วยกันอยู่ 5 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ consistency ค่ะ ความสม่ำเสมอเป็นหัวใจสำคัญของการประสบความสำเร็จค่ะ ซึ่งความสม่ำเสมอเนี่ยคือการทำซ้ำๆติดต่อกันเป็นระยะจนสิ่งนั้นเนี่ยกลายเป็นนิสัยหรือ habit ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องๆอยากจะเป็นคนที่เรียนเก่งได้คะแนนที่ดีอยู่เสมอ เราจะต้องตั้งใจฟังครูสอนในห้อง ทำการบ้านส่งทุกครั้ง อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนทุกวัน ทำซ้ำๆทุกๆวันนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะยากหน่อย แต่ถ้าน้องๆฝึกทำไปทุกวันเนี่ยมันก็จะติดกลายเป็นนิสัยนะคะ จนเราไม่รู้สึกฝืนที่จะทำค่ะ ข้อที่2นะคะ การมีวินัยค่ะ การฝึกวินัยเนี่ยก็มาพร้อมกับความสม่ำเสมอ การที่น้องๆจะทำบางสิ่งบางอย่างให้มีความต่อเนื่องติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งได้เนี่ยต้องอาศัยการมีวินัยต่อตัวเองค่ะ ซึ่งการฝึกวินัยต้องใช้ใจที่เข้มแข็ง ความอดทน ไม่วอกแวกต่อสิ่งต่างๆที่มายั่วยุเราได้ค่ะ เช่น ถ้าน้องๆมีความตั้งใจว่าจะลดน้ำหนัก เราก็เลยต้องมีวินัยในการกินของเราอยู่เสมอ หรือถ้าอยากจะเป็นที่หนึ่งของห้องเรียน เราก็ต้องอ่านให้เยอะกว่าคนอื่น ทำให้เยอะกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ reflection and review การที่เราประเมินตัวเองอยู่เสมอทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เรายังขาดอะไรอยู่ และต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ค่ะ ว่าทำไมเราถึงยังทำคะแนนวิชานั้นๆได้ไม่ดีพอ เราอ่านโจทย์ไม่เข้าใจ หรือเพราะเราตีโจทย์ไม่เป็นหรือเปล่า เราจะต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะคะ เพื่อให้ครั้งถัดไปเนี่ยเราทำคะแนนได้ดีขึ้น ถ้าเราไม่มีการ reflection ตัวเองเลย เราก็จะไม่รู้เลยค่ะว่าเราเนี่ยผิดพลาดตรงไหน และต้องทำยังไงถึงจะพัฒนาขึ้นได้ ข้อที่ 4 ค่ะ self motivation การสร้างแรงจูงใจในการเรียนเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น เราอาจจะสัญญากับตัวเองก็ได้ค่ะว่าถ้าเราเนี่ยทำคะแนนวิชานี้ได้ดี เราจะให้รางวัลตัวเอง หรือพยายามนึกถึงเป้าหมายระยะยาวที่ตั้งเอาไว้ นึกถึงวันที่เราทำสำเร็จ เราจะมีความสุขขนาดไหน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็น motivation ที่ทำให้เราเนี่ยหันกลับมาทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ข้อที่ 5 ค่ะ planning and organization ถ้าเรามีการวางแผนการเรียนที่ดี การเดินไปข้างหน้าจะชัดเจนและเป็นระเบียบมากขึ้น การทำ performance การเรียนให้ดีก็เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะเริ่มต้นจากการวาง daily planner ในแต่ละวันนะคะ เช่น วันจันทร์เนี่ยอาจจะเลือกอ่านวิชา math วันอังคารอาจจะฝึกทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ หรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็พักผ่อนนะคะ พยายามกำหนดรูทีนให้ชัดเจน และควรมีวินัยในการทำตามให้ได้ด้วยนะคะ ถ้าน้องๆทุกคนนะคะนำวิธีทั้ง 5 ข้อนี้เนี่ยไปปรับใช้ได้ น้องๆจะมี habit ที่ดีในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน การทำกิจกรรม หรือการใช้ชีวิตก็ตาม ช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกฝืนหน่อยๆนะคะ แต่ถ้าน้องๆพยายามทำติดต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นนิสัยที่ดีติดตัวเราไป เราก็จะทำทุกอย่างได้เป็นธรรมชาติเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ The Bloom ก็จบลงแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ The Bloom ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ